จ๊ะเอ๋เชิญค่ะ สวัสดีค่ะโบนะคะ วันนี้ก็จะพามาทัวร์ห้องโบนะคะ ที่มาประจำอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยอยู่มาแล้ว1 ปี เพราะว่าเดือนนี้นะคะโบได้รับคำสั่งให้กลับไปประจำที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยจะพามาทัวร์ห้องของโบนะคะ ว่าตอนที่โบอยู่ที่นี่เนี่ยในห้องของโบมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะพอเวลาเข้ามาถึงที่ห้องของโบนะคะ ก็เริ่มแรกจะมีต้นไม้ก่อนนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นต้นอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่จริงๆก็คือตายไปแล้วหลายต้นนะคะ แล้วก็ซื้อมาประดับไว้ฟอกอากาศด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเข้าห้องมาเนี่ยจะได้ว่ามีสีเขียวๆค่ะต่อไปนะคะเป็นโซนรองเท้าของโบนั่นเองนะคะ รองเท้านะคะก็จะเอาไว้แบ่งเป็นใส่ทำงาน ใส่เวลาใช้ชีวิตประจำวันปกติ แล้วก็ใส่ไปท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่ารองเท้าของโบส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยจะเป็นรองเท้าทำงานซะมากกว่า รองเท้าที่โบใส่ส่วนใหญ่นะคะ มักจะเป็นสีส่วนใหญ่นะคะจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะแล้วก็จะเป็นรองเท้าหุ้มส้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปศาลเนี่ยความสุภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ รองเท้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าหุ้มส้น ซึ่งก็จะเป็นส้นเข็มบ้างส้นหนาบ้างนะคะ ก็ถ้าวันไหนมีสืบพยานเยอะๆนะคะโบก็จะเลือกใส่ที่เป็นรองเท้าที่มีส้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าวันไหนที่แบบชิลๆสบายๆนะคะ บางทีโบก็จะใส่เป็นส้นเข็มแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนโซฟานะคะ คือจริงๆโซฟาของที่สำนักงานนี้ให้เนี่ยจะเป็นโซฟาสีฟ้านะคะ แต่ว่าน้องสาวนะคะก็ไปซื้อแผ่นผ้าปูโซฟานะคะมาปูไว้ ก็จะช่วยทำให้ห้องของเราเนี่ยคุมโทนได้มากขึ้น แต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยว่ามันไม่เรียบนะคะ แต่ว่านั้นไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ เราปูเพื่อความสวยค่ะและนอกจากนั้นนะคะที่ห้องโบเนี่ยก็จะยังมีหมอนใบเล็กๆนะคะ แบบนี้วางไว้ด้วย เพราะว่าคุณแม่ของโบนะคะ ชอบหนุนมากแล้วเวลาที่มีญาติมาเนี่ยเราก็สามารถเอาหมอนใบเล็กๆแบบนี้นะคะ มาให้หนุนนอนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมุมโปรดของโบที่สุดนะคะ ในห้องนี้เลย ทุกๆครั้งเวลาที่โบทำงานเสร็จนะคะโบก็จะมานั่งพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนนอนนะคะ เป็นมุมที่โบเอาไว้ใช้เวลาทบทวนสิ่งที่ทำมาในวันนี้ หรือว่าเวลาที่รู้สึกอยากรีแลกซ์มีพื้นที่ของตัวเองนะคะโบก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีน้องลูกชิ้นนะคะ นั่งเป็นเพื่อนทำงานด้วย ต่อไปค่ะโซนตรงนี้นะคะเป็นโซนชั้นหนังสือค่ะ หนังสือส่วนใหญ่ที่โบเอามาตั้งเรียงไว้เนี่ยก็จะมีทั้งประมวล กฎหมาย หรือว่าเป็นหนังสือที่โบกำลังต้องการค้นคว้าอะไรบางอย่างนะคะก็จะมาเรียงไว้และสำคัญสุดค่ะโบก็จะยังมีหนังสือที่เอาไว้อ่านเกี่ยวกับพัฒนาจิตใจหรือว่ามุมมองชีวิตด้านอื่นๆนะคะเพียบเลยต่อไปค่ะเป็นโซนที่นอนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยของสำนักงานเนี่ยจะมีที่นอนหรือว่าฟูกเนี่ยให้2อันนะคะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยก็คือเอามาเพิ่มเอาไว้ให้โบนอน1อัน ก็เลยจะมีของที่สำนักงานนะคะ ที่โบย้ายเอาออกมาข้างนอก โบก็เลยเอาผ้าห่มกับชุดเครื่องนอนนะคะ ออกมาปูไว้ด้วย บางทีเวลาที่เรานั่งชิลๆวาดรูปหรือว่าอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ โบก็จะลงนอนตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะส่วนห้องครัวที่พักของคอนโดอัยการนะคะ มีอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ ให้ใช้บางอย่าง แต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็จะต้องเตรียมมา อุปกรณ์ที่มีให้ก็อย่างเช่น ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ไมโครเวฟนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างเป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็หม้อทอดอะไรเนี่ย ก็แนะนำว่าถ้ามีก็จะช่วยให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะยังมีซิงค์นะคะล้างจานให้เราด้วยนะ เราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรพวกนี้มาเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนอนของโบนั่นเองนะคะ โดยห้องนอนห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ของที่คอนโดนะคะ เพราะว่าจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ อยู่ในห้องนอนด้วยนั่นเอง ซึ่งในห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างอยู่2จุดนะในห้องนอนของโบเนี่ยก็จะมีที่นอนแล้วก็จะมีพรมนะคะ เพราะว่าบางทีโบก็เอาไว้ยืดเส้นยืดสายนะคะ หรือไม่ก็คลายกล้ามเนื้อนะคะ ก่อนขึ้นเตียงนอนนั่นเอง และในห้องนอนโบนะคะโบก็จะยังเพิ่มกระจกนะคะ เอาไว้เวลาส่องนะคะ ว่าเราแต่งกายวันนี้ภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีชั้นค่ะ เก็บของจุกจิกนะคะ แล้วก็มีเครื่องสำอางขอไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก ทีนี้ถามว่าของอะไรบ้างนะคะ ที่ว่าส่วนใหญ่ที่โบจะเตรียมมาเวลาที่ทำงานนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็จะมีพวกของใช้ส่วนตัวนะคะ ไดร์เป่าผม เครื่องหนีบผม แล้วก็พวกครีมทาผิวอะไรต่างๆ อันนี้ผู้หญิงเรารู้ดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีพวกตุ้มหูนะคะ อาจจะต้องมีหลายแบบหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ที่เราไปนะคะ หรือว่าวันนั้นที่เราจะไปเนี่ยเป็นงานอะไรนะคะ ก็เลือกใส่ให้เหมาะสมกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นโซนตู้เสื้อผ้าของโบนั่นเองนะคะ ตู้เสื้อผ้าที่นี่เนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะโบก็จะแบ่งเป็นชุดทำงาน แล้วก็พวกชุดกระโปรงนะคะ แล้วก็พวกชุดนอน แล้วก็ชุดอยู่บ้านนะคะ มาดูที่ชุดทำงานกันก่อน ชุดทำงานของโบส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาว สีก็จะเป็นโทนเรียบๆนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยสีอะไรถูกโฉลกกับวันนั้นนะคะอย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อตัวเก่งนะคะ เวลาที่เรามีศาลนะคะ หรือว่าโบอยากได้ลุคที่ดูเป็น official หน่อยนะคะ โบก็จะเลือกใส่ที่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ แขนยาว แล้วก็เป็นคอปกตั้งนะคะ ก็จะดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่ชุดแบบนี้โบจะใส่ไปวันสืบพยานนะคะ ต่อไปค่ะอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่โบไว้ใส่เวลาไปทำงานในวันที่ไม่มีศาลนะคะ เราต้องการความสบายๆแต่ก็ต้องการแบบกิมมิคนิดนึง เราก็จะเลือกใส่ชุดที่แบบมีผ้าระบายนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ชุดโบเนี่ยก็จะเป็นแขนยาวนะคะ แต่ก็จะมีลูกเล่นอะไรอย่างอื่นค่ะและนอกจากชุดแขนยาวนะคะโบก็ยังมีเสื้อสูทนะคะ หลายๆสีนะคะ สีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีเรียบๆนะคะ อาจจะเป็นสีขาว หรือว่าสีแบบสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็สีเนื้อแบบนี้นะคะ ก็ต้องการความสุภาพค่ะ เราก็จะใส่เวลาที่ไปศาล ซึ่งโบเองเนี่ยเวลาไปศาลทุกครั้งโบก็จะใส่สูทไปทุกครั้งเหมือนเวลาที่ผู้ชายไปศาลนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับคนที่มาพักอาศัยอยู่ด้วยนะคะ อีกคนนึงซึ่งพี่อัยการบางคนนะคะ เวลามาเนี่ยก็คือไม่ได้มาคนเดียวก็จะมาเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะมีการแบ่งห้องกันได้ แต่ว่าอย่างโบเนี่ยโบก็จะเอาไว้เป็นห้องเวลาที่คุณแม่หรือว่ามีใครมาเที่ยวหานะคะ โบก็จะปูผ้าไว้เลยนะคะ เวลานั้นก็สามารถเข้ามานอนได้เลยค่ะ โดยในแต่ละห้องนะคะ จริงๆก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เอาไว้ให้ด้วยอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาไว้ใช้วางของ แต่ว่าด้วยโบเนี่ยมีโต๊ะมาเองนะคะ โบก็เลยย้ายมาไว้ห้องนี้ ซึ่งโบก็เลยจัดทำเป็นที่วางยาไปเลยนะคะ ทุกๆวันโบก็จะมีการกินวิตามินบำรุงนะคะ มีทั้งสมุนไพรแล้วก็พวกโอเมก้า3ไปด้วยนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานของโบนั่นเองนะคะ จริงๆเนี่ยก็คือไม่ได้มีผ้าปูแต่ว่าโบก็เอาผ้ามาปูไว้นะคะ เวลานั่งทำงานนะคะ เราก็ต้องใช้ที่ว่างๆใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่คนที่ติดตามเพจLearnLawwนะคะ ก็จะเห็นบ่อยๆว่าในทุกๆเช้าเนี่ยโบก็จะนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งอ่านตัวบทบ้างนั่งทำงานบ้างนะคะ หรือไม่ก็บางทีเวลาที่มีที่บ้านมานะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว แต่ส่วนใหญ่ของโบก็จะทำเป็นโต๊ะทำงานนั่นเองนะคะ ข้างนอกนะคะก็จะเป็นโซนระเบียงนะคะของที่คอนโดนะคะ เอาไว้ตากผ้าได้หรือไม่ก็ออกไปดูบรรยากาศข้างนอกได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ room tour ของโบนะคะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่าห้องพักอัยการเป็นยังไงบ้างก็ได้ดูแล้วเนอะแล้วก็ห้องของโบเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยโบก็จะไม่มีทีวีนะ เพราะว่าโบเนี่ยไม่ค่อยชอบดูทีวีค่ะ ชอบใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับตัวชั้นหนังสือนี้มากกว่านะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าห้องอัยการเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ต้องเตรียมมานะคะ ก็สามารถดูได้ในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ถือไม่ต้องถือก็ได้ นอนโชว์ไปเลยค่ะ ทำด้วยอ่ะ
<laughs> ต้องบอกไหมว่าวิวสวยดี
สอง ไม่ต้องค่ะให้เขาเห็น
อ๋อ
ที่อื่นโบอาจจะไม่สวยที่นี่ก็ได้
<laughs>